เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเอ็มเอง และวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของอัปเดตของ Last Piece นะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คือดูน่าจากหน้าตาหลักๆเลยนะฮะ ไออันนี้ไม่ไม่รู้มันเกี่ยวเชี่ยอะไรกับเนี่ย คือกดเข้ามาอันนี้คือมันเป็นโมจิใช่ไหมคือเป็น อ่าอาตาคุริอ่าใช่ กดเข้าไปดันเป็น โอ้โห อะไรนะ เออช่างมันเถอะกูลืมชื่อไปแล้ว เอาเป็นว่าเราจะมาพูดเรื่องอัปเดต นะครับ ถามว่าทำไมถึงมาพูดเรื่องอัปเดตตอนนี้ก็เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตไปนั่นเอง อันดับแรกเลยที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็คือ นี่แน่นอนเลยครับเลเวลเพิ่มขึ้นจากหกร้อยเป็นแปดร้อยห้าสิบ อันดับที่สองก็คือ ผลครับผม ผลปีศาจโมจิครับ เพิ่มเข้ามา ก็อันนี้คือลักษณะคร่าวๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ Discord กันเลย โอเคสำหรับส่วนด้านของ Discord นะครับ เขาก็จะมาบอกว่า อ๋อ โอเค จะมีอัปเดตนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนช่วงห้าทุ่ม โอเค เสียงอาจจะแปลกเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะฮะ ก็ <laughs> ตื่นต้องคลิปเลย โอเค อันดับแรกก็มีโกโลนะครับผม เป็นผลสายฟ้าอัพเข้ามา แล้วก็โมโมจิ นะครับผม นี่คือผล ส่วน weapon update ก็ ไม่มีครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาแปลเป็นไทยอีกทีแล้วกันนะ โอเค มา อัปเดตสัตว์ทะเล จะเพิ่มอ่าสัตว์ทะเลเข้ามา จะมีสัตว์ทะเลที่บูทอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกที เอาเป็นว่าผมข้ามมันไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อ่าสร้อยคอเหรอ เอ๊ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ แล้วก็เลเวล แปดร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็ map ใหม่ครับแบบเกาะใหม่อ่ะ เอ่อ Black Market Dealer เอ่อ ฮะ แล้วก็ remodel ของโทริ ก็คือเปลี่ยนโมเดลของผล อะไรนะฟินิกนะครับผม มันอันนี้เกี่ยวกับอ่าปาร์ตี้อะไรพวกนี้มั้งไม่รู้เลย แอรี่อ่ะแอร์ airline พวกแอรี่ airline อ่ะ ประมาณนั้นแหละฮะ แล้วก็โค้ดใหม่ครับผม มี restat ตังหนึ่งหนึ่งหมื่นแล้วก็ restat อีก เยอะจังวะ แล้วก็ตังหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ โอ้ God of Thunder spawn ทุกๆยี่สิบนาที respawn สิบนาที โอเค น่าจะเป็น บอสอ่าสายฟ้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ๋อ อันนี้ได้เป็นลักษณะผลใหม่นะครับ อุ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว โอเคนะผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับนี้ มีเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ คือก็ไม่รู้ว่าจะแรปไปไหนเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เห็นมีภาพเกาะใหม่ให้ดูเลยเถอะสงสัยต้องไปหาเอง เจอกันครับทุกคน